เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่สายคุณเฉลิมพลต่อครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องที่บอกว่าลานกางเต็นท์เห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อสัก4 เดือนที่ผ่านมานี่เองครับสวัสดีครับคุณเฉลิมพล
สวัสดีครับพี่ป๋อง
นะครับเฉลิมพลโทรจากไหนครับ
ผมอยู่วงเวียนใหญ่ครับ
วงเวียนใหญ่เป็นยังไงบ้างสัญญาการรับฟัง
ใช่ชัดเจนดีครับไม่มีปัญหาครับผม
ชัดเจนดีนะ ครับตอนนี้นั่งฟังอยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวนะเอาความเชื่อนิดนึงก่อนส่วนตัวแล้วเชื่อเรื่องราวแบบนี้นี่มากน้อยขนาดไหน
ใช่ ต้องเท้าความของพี่ป๋องผมเคยโทรมารายการพี่ป๋องสมัยนู้นตั้งแต่บูมเรดิโอ
อืม ครับ อุ้ย สมัยเป็นไนท์ที่ช็อกเลยเหรอ
ใช่ ใช่เมื่อก่อนนั่งรถวัยรุ่นเด็กๆนั่งรถเข้าไปหาพี่ป๋องกลางคืนกันอยู่เลย
โอ้ ละฮะ โอ้โห
เออนานแล้วแหละแล้ว
ฟังมาตั้งแต่ยุคนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
จนมาถึงปัจจุบัน
<laughs> ครับ
นะครับถ้างั้นต้องมีความเชื่ออยู่นะ
เมื่อก่อนไม่เชื่อนะแต่ตอนนี้พอเจอคือประสบการณ์ของคนธรรมดาแหละถ้ายังไม่เชื่อก็ไม่เจอแต่พอเจอแล้วก็เชื่อเป็นธรรมดาแต่ว่า
เออ ครับ อืม เออ
เราก็ไม่อยากจะแบบว่าเฮ้ยไปพูดมากมายอะไรเพราะบางทีแบบบางคนก็จะหาว่าเป็นเรื่องเหลวไหลแต่สำหรับคนที่เชื่อเนี่ยแหละคือเราเจอประสบการณ์อย่างเงี้ยมันอธิบายไม่ได้อะ
อืม ครับเออ เออ อะฮะนะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้หรือเปล่าที่บอกว่าไปกางเต็นท์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วไปเจอมาเนี่ย
ใช่ อ่า ใช่ครับ
เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องราวของตอนไปเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนล่าสุดนี่เองอันนี้เข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ ครับ ได้ครับ
ครับผมคือ วันหยุดยาวลองวีคเอนของธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมกับน้องๆที่มหาวิทยาลัยคือเรียนหนังสือด้วยกันเรียนโทด้วยกันเนี่ยก็ชักชวนกันจะไปเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อืม ครับ
คือผู้ชื่ออำเภอได้นะดังที่สุดแล้วแหละ
ได้ครับ อืม
คือจะไปเที่ยวปายกัน
อืม
ก็โอเคเราก็ขับรถไปปายกันพักช่วงนี้มีผมหนึ่งคนเป็นผู้ชายแล้วก็อีกสี่คนเป็นผู้หญิงขับรถไปพร้อมกัน
อืม ครับ
ก็ผลัดกันขับพอถึงอำเภอปายเนี่ยผมก็ขับเองเพราะมันขับลำบาก
อืม
ไปถึงปายคืนแรกสวยงามคนเยอะแยะแล้วพักผ่อนกันสนุกแล้วคืนที่สองเนี่ยเราก็ตั้งใจจะไปเข้าไปในตัวแม่ฮ่องสอนกัน
ครับ อืม
เพราะมันจะมีอ่างเก็บน้ำปางอุ๋งที่อยากจะไปนอนกันที่ที่หนึ่งแล้วก็ไปถึงนั่นกันพักผ่อนสบายดีแต่พอขากลับเนี่ยเราต้องผ่านทางปางมะผ้าแล้วเอารถเราเนี่ยนั่งรถเก๋งไปกัน
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมฮะรถเก๋งมันจะพุทเขาเนี่ยศักยภาพมันก็ไม่ค่อยดีแหละ
ครับ
พอขาขับลงมาเนี่ยเบรกมันหายพี่ป๋อง
อืม
ก็ขับอยู่ดีๆผมย้ำเบรกไม่อยู่อ่ะ
เหรอ
ใจหายวาบเลยนั้นก็คือเฮ้ยเอายังไงดี
เออๆๆๆ
พยายามดึงเบรกมือค่อยๆชะลอรถลงข้างทาง
เออ
เราก็จอดรออยู่สักพักหนึ่งโทรเรียก
ครับ
จะโทรเรียกช่างก็ไม่มีเบอร์ เราไม่ได้เตรียมแผนที่เลยคือเราไม่ได้เตรียมว่าเฮ้ยจะต้องเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้น
อืม ครับ
พักอยู่สักพักหนึ่งพอรถสตาร์ทได้ลองวิ่งดูโอเควิ่งได้แต่4
เออ
โมงเย็นแล้ว
ครับ
เรายังอีกประมาณอีก80 โลกว่าจะถึงปายอ่ะ
อือฮึ อืม
คือเราก็คุยกับเพื่อนกันแล้วเฮ้ยสงสัยคืนนี้เราต้องหาที่กางเต็นท์กันแถวนี้แล้วแหละ
ครับ
แล้วระหว่างคุยไปมันก็เป็นป่าเป็นเขาเป็นป่าเป็นเขาเราคงต้องนอนที่นี่นะ
อืม โอ้โฮ
คิดในใจนะ
เหรอ
คือแบบว่าคือเราขับไปก็กลัวนะคือผมผู้ชายคนเดียวด้วย
เออๆ
ผู้หญิง4 คน
ครับ
มากับเราหรืออยู่กับเราคนเดียวอ่ะ
เออ
พี่ป๋องเข้าใจว่าเราก็เป็นห่วงน้องๆ
อือฮึ
จะได้กันไหมจะเป็นยังไงกันไหม
ครับๆ
พอเลี้ยวรถเข้ามาพี่ป๋องอยู่ดีๆก็เจอเป็นที่ที่เป็นลานอันนี้เป็นลานที่หนึ่งกว้างๆเลย
เหรอ
เฮ้ย location ดีมาก
เออๆอะฮะ
แล้วข้างล่างก็เป็นแอ่งน้ำ แต่ตอนที่เกิดเนี่ย5 โมงเย็นเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าไม่มีแสงไม่เห็นพระอาทิตย์แล้ว
ครับ อืม
และแสงกำลังจะหมดแล้ว
ครับ
นี่คือโอกาสสุดท้ายของเราที่เราต้องกางเต็นท์โอเคตรงนี้เหมาะสมแล้วเป็นเนินขึ้นมาหน่อยนึง
อืม ครับ
แต่ว่าทางที่เข้าไปกางเต็นท์เนี่ยมันห่าง ถนนมันอยู่ตรงนี้เราห่างจากถนนไปประมาณ50
อาๆคือต้องเข้าไปอีก
เมตร 50 เมตรแต่เรามองเห็นนะว่ามันตรงนั้นเป็นเนินอยู่
อืม ครับ
ใช่แล้วก็มีเสียงน้ำไหลระหว่างทาง
อื มๆ
ก็พอคิดว่าคืนนี้เราคงพอจะพอนอนได้
ครับ
อาหารที่พอพกมาก็คงจะอยู่ได้คืนนึง
เออ
แล้วก็จะโทรเรียกพวกให้หารถมาลากไปตอนเช้าคิดอย่างนี้นะ
ครับแต่ ละแวกนั้นคือก็คือมีแต่พวกเราเท่านั้น
ป่า
อืม
คือเราขับรถออกมาจากผ่านจากตรงปางมะผ้าเนี่ยมันรีบป๋องคงเคยไปมันเป็นทาง
ครับ เออๆ
แบบโอ้โหไม่มีบ้านคนนะ
ครับ อืม
แล้วมันก็เป็นเนินขึ้นมาเนินหนึ่งเดินตรงนั้นเลยอยู่ด้านซ้ายมือ
เออ โอ้โฮ วันนี้ต้องบอกว่าเสี่ยงมากนะ
เสี่ยงคือโอกาสของเราแล้วแหละแล้วข้างล่างมันก็เป็นแบบห่างกันไปหน่อยมันก็เป็นลำธารส่วนข้างขวาเนี่ยเป็นเหว
เออๆ ครับ อืม ครับ
เขาจะที่ป๋องก็จะเป็นเหวคือเป็นเหวหักศอกเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเป็นเสาเป็นป้ายอะไรเลยอยู่แล้วก็ไม่ได้แบบใส่ใจอะไรมากนะคือคิดอย่างเดียวว่าต้องหาที่นอนได้ด้วยคืนนี้
ครับ อืมๆ
น้องๆนอนในรถกันก็ได้มันไม่ได้อ่ะ5
ครับ
คนในรถมันไม่ได้ แล้วก็เลยจอดรถกันขับรถเข้าไปเนี่ยมันเป็นทางที่ป๋องก็คือเราสามารถเอารถเข้าไปได้ขาเข้าไปนะพี่ป๋องเอารถเข้าไปจอดถึง
เออ ครับ
ลานได้เลยจอดที่ลานเลย
อืม
แล้วก็เล่าก่อนเป็นลานเนี่ยเป็นลานกว้างๆแล้วก็มีต้นก้ามปูใหญ่ๆต้นหนึ่งใหญ่มาก
อื มๆ
ใหญ่มากๆคือประมาณ 3-4 คนโอบ
ครับ
ต้นก้ามปูแบบใหญ่อลังการแล้วก็เป็นลานแล้วข้างๆก็เป็นลำธาร
อืม
เราพอเข้าไปถึงข้างในเป็นพงหญ้าอยู่พอเลี้ยวรถเข้าไปข้างในพี่ป๋องเราเจอเต็นท์อยู่
หือ อืม
เราเจอเต็นท์อยู่2 เต็นท์
ครับ
ครับเต็นท์นั้น อยู่หันเราเนี่ยอยู่ตรงถนนเขาหันหน้าเต็นท์ออกไปทางลำธาร
อืม ครับ
คือหันหลังเต็นท์ให้กับเรา
อืมๆๆๆ
เราก็อุ่นคือตอนนั้นเราไม่ได้คิดอย่างอื่นนะพี่ป๋องคิดว่าเฮ้ย
ครับ อุ่นใจ
มีคนมาแล้วสงสัยจะต้องเป็นพวกแบบ
เออ
backpack เหมือนกันนะแล้วมาเจอกลางทาง
ครับ อย่างน้อยก็มีเพื่อนน่ะ
เราก็ คิดในใจคืนนี้มีเพื่อนนอน
เออ ครับ
รอดแล้ว
อืม
เราก็แต่กุลีกุจอจะจอดรถเอาของมาคือน้องๆก็ ดีใจกันนะเราก็
อือฮึ
สนุกงานนี่งานแต่บอกเปล่าก่อนไม่รู้มีคนอยู่ในเต็นท์หรือเปล่าหรือว่าเขาขับรถไปเที่ยวที่อื่นหรือเปล่าซึ่งเราไม่รู้
ครับ อืม
เราก็จัดการกางเต็นท์กันระหว่างกางเต็นท์อยู่ดีมีเสียงไอ <coughs> ออกมาจากเต็นท์เราก็รู้แล้วอ๋อมีคนอยู่ในเต็นท์แล้ว
อืม
ทีนี้เราก็อุ่นใจหนักกว่าเดิมเลยเพราะว่ามันกำลังจะมืดและแสงสุดท้ายจากฟ้าเนี่ยกำลังจะหมดไปแล้ว
อะฮะ
เราก็รีบจัดการกางเต็นท์เสร็จแล้วผมก็ให้น้องผู้หญิงไปหาฟืนมา
เออ
คือในใจเราต้องก่อไฟกันหน่อยละอยู่หนาวๆกลางคืนคงจะไม่ดีแน่
ครับ
แล้วมันก็มืดด้วย เกิดมีสัตว์ป่าอะไรใช่ไหม
อืม
เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วก็โรยปูนของปูนขาวกันเรียบร้อย
ครับ
พอหมดแสงปั๊บ เต็นท์สองเต็นท์นั้นเปิดออกมา
เออ
มีคนออกมาพี่ป๋อง
โอ๊ย
เป็นผู้ชาย3คนเป็นผู้หญิง 2คน
อา อะฮะ
คือแสงกำลังจะหมดแล้วโพเพแต่เรามองเห็นหน้าเขาอยู่นะพี่ป๋อง
ครับ อืม
เข้ามาก็อ้าว เราก็อ้าวสวัสดีครับเราก็ทักทายกันปกติอ๋อมาเที่ยวกันเหรอคะคือก็คุย
เออ
คนที่เข้ามาคุยกับผมเนี่ยเป็นผู้หญิง3คน
ครับ
หน้าตาถือว่าดีอ่ะคือเป็นคนหน้าตาดี
เหรอ
เราก็คุยกันว่าอ๋อเขามาจากไหนกันคือได้เขามาจากกรุงเทพกัน
เออๆครับ
ก็ทำงานบริษัทประกันกัน
อื
5 คนเนี่ยทำงานบริษัทประกันกัน
มๆ ครับ
และผู้ชาย2คนที่ออกมาจากเต็นท์เดินปลีกตัวจากตรงที่เรากางเต็นท์เนี่ยไปอยู่ตรงริมธาร
อืม
ไม่คุยกับเราสักคำเลยนะ
อะฮะ
คือเราก็ยิ้มให้แล้วเขาก็ เดินลอยๆไปอยู่ทางริมธาร คือแบบเดินเดินนิ่งๆไปทางริมธาร
อืม
เราก็โอเครีบจัดการคุยกับเขาด้วยแล้วเราก็จุดไฟด้วยกับเขาด้วยแล้วก็ชวนเขากินข้าวกินข้าวกันไหมคุณ
ครับ อืม
คุยกันระหว่างนั้นก็เป็นบทสนทนาคือระหว่างคุยแล้วก็คุยกันตามปกตินะพี่ปอนแต่ว่าเราก็รักษาระยะห่างด้วยเพราะว่า
ครับ เออๆๆ ครับ
เนื่องจากผู้ชายก็มีปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเนี่ยผมก็กลัวทั้งน้อง
ถูก เออ
ฝั่งเราพี่ป๋องเข้าใจใช่ไหมแล้วก็โอเค
นึกออก
กันเอาไว้หน่อยนึง
อืม
ก็คุยปกติแต่ว่าก็อุ่นใจที่เข้ามากับผู้หญิงด้วย
ครับ
กลางคืนพอเริ่มประมาณสักทุ่มกว่ามืดแล้วอากาศเย็นเลยแบบ
อืม
มันเหมือนคนละโลกพี่ป๋อง
ครับ
แล้วมันเย็นมากคือมันเย็นเย็นผิดปกติจังเลยอะตอนนั้นอะ
อืม
อากาศเย็นแล้ววังเวง
อืม
คือตอนนอนที่ป่าไปกางเต็นท์นอนป่ากันนอนที่อื่นกันเนี่ยจะมีเสียงจิ้งหลงจิ้งหรีดเสียงแบบสัตว์
ครับ อื มๆ
แต่ลานนั้นไม่มีเสียงอะไรเลย
เงียบ
มีแต่เสียงน้ำต๊อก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 ไปเรื่อยๆแค่นั้นพี่ป๋อง
เหรอ เออๆ
แล้วมันก็มีเสียงแค่แบบเสียงน้ำไหล
ครับ
ลมก็ไม่พัดแต่อากาศมันเย็น
อืม โอ้โฮ
คือเราผมสังเกตนะคือผมก็สังเกตน้องๆเขาเนี่ยผู้หญิงที่ผมไปกับผมเนี่ยน้องๆเขาก็มีเครื่องดื่มกันผมไม่ดื่มเพราะว่าตอนเช้าต้องขับรถ
เออๆ
แล้วก็ห่วงส่งศักยภาพห่วงทุกคนชีวิต
ครับ อืม
โอเคคืนนี้พี่ไม่ดื่มพี่ขับรถ
ครับ
ก็เดี๋ยวพี่จะนั่งคุยกันเพื่อนสักพักนึงก่อนแล้วก็ก่อไฟกันผู้หญิง3คนนั้นก็นั่งคุยกับเรานะฮะคือผู้หญิงเขาคุยกับผู้หญิงกันอ่ะเขาก็
เออๆครับ
ที่นั่นอากาศดีนะคะเขาก็คุยกันผมก็นั่งเฉยๆบรรยากาศไป
อืม
ผู้ชายสองคนนั้นก็ไม่เข้ามาในกองไฟพี่ป๋อง
เหรอไม่เข้ามาคุยไม่อะไรเลย
นั่งยืน ไม่เข้ามาคุยยืนแบบยืนเป็นยืนนิ่ง
อืม เออ
คือผมสังเกตเห็นเขายืนนิ่งมากแต่ผู้หญิงน้องๆผมไม่เคยสังเกตเลยกำลังสนุกกับผู้หญิง3คนนั้นอยู่
ครับ
แล้วก็ จุดไฟกันกลางคืนควันลอยขึ้นตรง
อืม
ไม่มีลมแต่อากาศเย็นมาก
ครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งประมาณสัก
อืม
2 ทุ่มกว่านะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะนอนก่อนแต่บอกให้น้องๆเดี๋ยวเราเข้านอนดีกว่าคืนนี้ต้องตื่นเช้าแล้วก็โทรนัดเรียกช่าง
ครับ
เรียกรถมารับกันพอดีมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งจะตามมาทีหลังจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันต่อใช่ไหม
อืม
ขับรถกันมาเดี๋ยวขึ้นมารับกันหน่อยเพราะเขาเป็นรถกระบะ
อืม
คงจะรอดกันตอนนั้น
ครับ
ผู้ชายสองคนนั้นก็เดินเข้ามา
อืม
แต่เงียบมากที่ป๋อง
อ้อ
คนเดินในธรรมชาตินั้นจะมีเสียงซวบซาบซวบซาบแหวกพงหญ้ามา
อ้อ
นี่เหมือนลอยมาเลย แบบเดินเดินก้าวขานะแต่เงียบเงียบจนไม่มีเสียงฝีเท้าแล้วก็มาหยุดข้างๆเรา
ครับ อืม
เราก็ยิ้มสวัสดีครับเขาก็แบบสยะยิ้มเล็กๆเอง
อืม
แล้วก็เดินเข้าไปที่เต็นท์ของเขา
ครับ
แล้วก็หายก็แบบเปิดซิปแล้วก็เข้าไปนอนในเต็นท์เขา
อืมอืม
แล้วก็แม่สองคนนี้ไม่มีอัธยาศัยเลยเราก็ตำหนิในใจนะ
ครับเออ
มาเที่ยวกันในแท้คือแบบคอเดียวกันน่าจะคุยกันได้
ถูกถูกถูก
เธอไม่บอกคือคนเที่ยวป่าคือต้องคุยเฮฮากันนะส่วนใหญ่อย่างนี้นะ
เออ ถูก
กลับมาที่ในวงสนทนากันผู้หญิงก็คุยกันเฮฮากันผมก็2
อืม
ทุ่มเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อน
ครับ
ไม่เป็นไรอยากนั่งคุยคุยไปเพราะเราก็อุ่นใจแล้วว่าเป็นผู้หญิงด้วยกัน
อืมอืม
แล้วพอผมเข้ามาในนอนเต็นท์เนี่ย น้องอีกคนก็ตามเข้ามา
ครับ
แล้วก็อีกคนคือถ้าเข้ามาสองคนแล้วยังเหลือข้างนอกอีก
อืม
สองคนคือในเต็นท์มีสามเรามีสองเต็นท์นอนสาม
ครับ อื
เต็นท์เอ้ย
มๆ
สามคนหนึ่งเต็นท์แล้วก็อีกสองคนอีกหนึ่งเต็นท์
ครับ
ใช่ไหมฮะอีกสองคนก็นั่งคุยอยู่สักพักหนึ่ง แล้วผมก็เผลอหลับไปไม่ทันสังเกตอะไรคือคืนนั้นด้วยความเหนื่อยด้วย
อืม ครับ
หลายๆอย่างด้วยเผลอหลับไปแต่ก่อนหลับเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้6 โมงเช้า เพราะว่า6 โมงเช้าก็คืนแดดจะไม่ออกหรอกแต่ว่าเราเตรียมมากะว่าจะเก็บเต็นท์เก็บกองไฟแล้วก็คือเราก็ เราไปรบกวนธรรมชาติแล้วก่อนออกเราก็ต้องทำมันธรรมชาติให้มันดีคิดอย่างนี้นะคือกางเต็นท์ทุกครั้งเนี่ย
อืม ครับ
หลับไปไม่รู้เรื่องตื่นเช้ามา6 โมง
อืม
นาฬิกาปลุกดังปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดโอเคผมก็รีบปิดนาฬิกาปลุกก่อนเพราะว่ากลัวจะไปปลุกเต็นท์ข้างๆ
ครับ เออๆอะฮะ
ไม่รู้พี่ก็จะลุกกันกี่โมง แล้วก็บิดขี้เกียจขึ้นมาน้องอีกคนนึงก็ลุกขึ้นมาโอ้ง่วงจังเลยอ่ะคุยกันนี่นะออกจากข้างนอกอากาศเย็นอากาศเย็นมากแต่ตอนเช้าเราสดชื่นมีเสียงนกร้องมีเสียง
ครับ อื ม ครับ เออๆๆๆ
สัตว์แบบเสียงธรรมชาติซึ่งแปลกไหมของเราห่าง
อืม
จากถนนแค่50 เมตร
ครับ
แต่มันดูไกลอ่ะเข้าใจไหม
เออ
พอเราผมลูดซิปเต็นท์ออกมาข้างล่างโผล่หัวออกมา
ครับ อืม
พี่ป๋องมือผมอ่อนเลยอ่ะ
ทำไมอะ
ผมมืออ่อนจริงๆแบบ
อา
จากต้นก้ามปูจากลานกลางเต็นท์จากข้างทางไม่มีเป็นลานดินเรียบๆมีเก้าอี้เรียงอยู่6
อา อา
แถว
อืม
และมีเชิงตะกอน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อุ๊ย เหรอ
พี่ป๋องด้วยความสัตย์จริงเลยอะ
โอ้โฮ ครับ
เชิงตะกอน
เหรอ
เป็นแท่งปูนสองแท่งแล้วก็เป็นเหล็กวางข้างบนอะ
อา อา ครับ
คือเราธรรมชาติมนุษย์รู้เห็นคือเชิงตะกอน
อุ๊ยขนลุก อืม
พี่ป๋องเข่าผมอ่อนนะแบบเนี่ยเล่าตอนนี้แขนยังอ่อนเลยแบบ
ครับ เออๆขนลุกเลยอะ
เฮ้ย น้องผู้หญิงคนนึงที่เปิดมานั่งข้างนั่งร้องไห้
อืม เหรอ
เราก็ไม่แบบปลอบน้องก็ปลอบไม่ไหวอะเราก็แบบเรากำลังรวบรวมสติอยู่นึกเมื่อคืนใคร
ครับ อุ๊ย
เต็นท์อะไร รถมายังไงแล้วที่สำคัญพี่ป๋องรถเข้ามาจอดแต่ไม่มีทางเข้ามา
เออ อ้
คือลุยเลนเข้ามาเลย
อ้าวเหรอ
แต่ตอนขับเข้ามานี่พี่ป๋องเข้าใจมาธรรมชาติของ5
ครับ
คนเนี่ยมันเป็นทางเข้าไปเลย
อืม อาๆๆๆเหรอ
เหมือนลานกลางเต็นท์เลย แต่ปรากฏไม่ใช่ลานกลางเต็นท์มันเป็นลานเผาศพ
เป็นเชิงตะกอน
เผาศพ
ที่เป็นแท่งขึ้นมานะ
ใช่ใช่คือต่างจังหวัดเขาไม่ได้มีเผาในวัดที่ไม่ป๋องเขาจะเป็นลานคือขับมาจากก็เป็นลานเผาศพลานเผาศพ
อาถูกต้องเขาจะเป็นแท่ง อาๆๆๆทำมาจากอิฐมอญอะไรแบบเนี้ยที่มันจะเป็นแท่งๆก่อกันขึ้นมามีประมาณ 2แท่ง
อ๋อ ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่พี่ป๋อง
โอ้โฮ
แล้วก็ลำธารที่เห็นเนี่ยไม่มี
อ้อ
เป็นแบบเป็นร่องน้ำเล็กๆแต่เมื่อคืนที่เราเห็นคือก่อนนอนนะมันเป็นเหมือนแบบห่างประมาณสัก2-3
ครับ
วาได้เลยอะ
อื
แต่มันเป็นแค่ร่องน้ำเล็กๆเหมือนเขี่ยขี้เถ้าลงน้ำแค่นั้นเองอะ
มๆๆ ครับ
แล้วก็เป็นป่าไผ่
อ้อ ทางเดินก็ไม่มี
ไม่มีต้นก้ามปู
ต้นก้ามปูที่เห็นก็ไม่มี
ไม่มีเป็นป่าไผ่
โอ้โฮ คือตอนนั้นพอเปิดเต็นท์ออกมานี่คือมือเท้าอ่อนเลย
ผมประมาณ 10 นาทีผมนั่งนิ่งๆแบบ
ช็อกเลย
พี่ป๋องเข้าใจคนหายใจไม่ออกไหม
เหรอ โอ้โฮ
มันดึงลมหายใจแล้วแบบผมพยายามจะดึงลมหายใจมันก็ควรจะเป็นลมอ่ะ
เออๆ ครับน้องที่เปิดเต็นท์ออกมาเห็นเหมือนกันก็คือทรุดลงไปร้องไห้เลย
คือขยับก็ไม่ไหว ร้องไห้ ร้องไห้แบบเข่าอ่อนร้องไห้
โอ้โฮ
พี่ป๋องเป็นอย่างเงี้ย
เออ แล้วทำยังไงต่ออะครับ
คือเราก็รวบ รวมผมก็สักพักหนึ่งอ่ะแบบประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงต่อมาก็รวบรวมแบบสมาธิ
เออ ครับ อืม
สติรวบรวมทุกอย่างกำพระแน่นเลย
อ๋อ เออๆๆๆ
แต่แบบออกมาข้างนอกมายืนงงมายืนงงพี่ป๋องยืนงงจนถึง7-8
ครับ
โมงอ่ะชาวบ้านก็มองแล้วก็มีชาวบ้านขับรถผ่านมาไอ้หนูเข้าไปยังไงเขาตะโกนออกมา
อืม ครับ อืม
ผมไม่รู้ครับมันลานเผาศพแล้วเข้าไปยังไงเอารถเข้าไปยังไงคือมันต้องเป็นลานแบบคือในเทศกาลที่ก็จะทำทางเข้าไปกันอย่างเงี้ย
อืม ครับๆ
แล้วรถวอลโว่คือเขาขับลุยกันเลนเข้าไปแล้วก็ไปค้างจอดอยู่ข้างบน
โอ้โฮ โอ้โฮ
แต่ตอนเข้าไปขับสบายมากพี่ป๋องคืออารมณ์คนขับรถเนี่ยเครื่องไม่ได้เร่งเลยนะ
เหรอ เออๆๆ
ขับไปสบายๆไปจอด
ครับ นี่ผมฟังไปหูชาเลยนะเนี่ย
คือ จริงๆที่ป๋องผมอันนี้คือเรื่องจริงนะ
เออ ครับ อืม
คือในเพิ่งเกิดมาด้วยเนี่ย
ครับเมื่อสักประมาณ 4เดือนที่ผ่านมานี่เอง
คือ วันพ่อนี่เอง
เหรอครับ
วันพ่อปี52นี่เอง
โอ้โฮตอนนั้นทั้งหมดเลยทุกคนเลยเนี่ยหลังจากที่ผ่านห้วงเวลานั้นมาได้เนี่ยคุยกันยังไงจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันยังไงครับ
เอาตรงๆเลยที่ป๋องกลับมากรุงเทพผมรถคือเดินสายรดน้ำมนต์กันเลย
อืมๆ เหรอ
คือเดินสายรดน้ำมนต์กัน7 วัดในกรุงเทพเนี่ยเดินสายรดน้ำมนต์กันแล้วเรียก
เออๆ ครับ
คือน้องคนหนึ่งเขาแบบเขาแต่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อืมๆๆ
พูดไม่ออกอ่ะคือแบบเขาลอยไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องเรียกแบบไปหาพระก็ทำพิธีปัดแบบเรียกกลับมาแต่ตอนนี้โอเคแล้วนะ
โอ้โฮ อา ครับ
ตอนนั้นแบบเหวอไปเลยอ่ะเลยแบบว่ากลัวการไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไปเลย
เออโอ้นึกออกเลยอะ
คือผม
เออๆว่าจะรู้สึกยังไงอะ
แต่ก็มานั่งคิด ดูในที่ป๋องคือมานั่งคุยคือไม่รู้หรือเปล่าอาจจะเป็นที่ว่า
อืม ครับ
ผมคิดอย่างนี้นะแต่ผมคิดดีนะ
อืมๆ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาอาจจะช่วยเราก็ได้เพราะว่าเราเสียไง
ครับ เออถ้ามองมุมนี้ก็โอเคถ้ามองมุมนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
แล้วเราก็คุยกันมาตลอดว่า
เออเหมือนกับเขามาช่วยเหมือนกันนะเฉลิมพลนะ
ใช่ก็คือรถมันเสียไง
เออ
แล้วแบบว่าเขาอาจจะว่าเฮ้ยเนี่ยคุณนอนที่นี่แหละที่นี่คือที่ที่คุณนอนได้ไม่มีสัตว์ก็จริงๆมาเป็นลาน
ครับ อืม
มันท่านเมื่อเป็นลานเผาศพมันเป็นลานที่ค่อนข้างจะเรียบเรียบหน่อยนอนได้แล้วก็รถจอดได้
ครับ เออๆ คืออารมณ์ถ้าเกิดคุณไปต่ออาจจะเกิดอันตรายก็ได้อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้เขาก็เหมือนกับมาดลจิตดลใจเออเหมือนกับว่าเฮ้ยให้มานอนที่นี่ดีกว่าไหมอย่างน้อยก็ปลอดภัยพี่ป๋องถามนิดหนึ่งเฉลิมพลในคืนนั้นเนี่ยตอนที่นอนไม่มีฝงไม่มีฝันไม่มีรู้สึกอะไรที่มันเป็น
ใช่ผมคิดอย่างนี้นะ คือกลับมาก็เดินสายทำบุญให้เขาด้วยแหละ ใช่ใช่ ครับ ผมไม่มี
ไม่มีเลย
แต่น้องคนหนึ่งมี
เออ
น้องคนหนึ่งมีบอกว่าตอนนอนเนี่ย เขาฝันว่าเนี่ย
ครับ
เรามากัน5 คน
อืม
ผมหนึ่งคนผู้หญิง4 คน
ครับ
แล้วคนที่อยู่ก็มี5 คนแต่ว่าเป็นผู้หญิง3
อืม
คนผู้ชาย1ผู้ชาย2 คน
อืม
เขาฝันว่าเขาเห็นเหตุการณ์รถตู้ขับรถเที่ยวกัน
อืม
ตรงนี้ผมบอกจำได้ไหมคือทางข้างหน้ามันเป็นผา
อือฮึ
เขาฝันว่าเขาเห็นรถตู้คันนึงขับมาแล้วหลุดโค้งไปทั้งคันเลย
ครับ เหรอ
แล้วก็เห็นผู้หญิงที่นั่งคุยอยู่ในรถคันนั้น
โอ๊ย โอ้โฮ
พี่ป๋องเข้าใจใช่ไหมคือ
เข้าใจ
จะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าหรือว่าจะช่วยหรือเปล่า
อืม ครับ เฮ้ยมันก้ำกึ่งมันก้ำกึ่งมากๆเออมันก้ำกึ่งจริงๆคืออาจจะเป็นตัวตายตัวแทนก็ได้เขาอาจจะมาดีก็ได้
คือไม่รู้ไง ถ้ามาสองคน
เออ
ถ้ามีผู้ชาย2 คนแล้วผู้หญิง 3 คน
ครับ
เหตุการณ์อาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้
อืมๆๆเออ
คือออกเข้าใจมาอาจจะผม
ครับ
รถผมอาจจะหลุดไปข้างล่างแล้วก็ได้
อืมเขาอาจจะมาดีก็ได้หรือเขาอาจจะมาไม่ดีก็เป็นไปได้
ใช่ใช่พี่ป๋อง
เออนะครับพี่ปองถามเรื่องเฉลิมพลตอนที่เปิดเต็นท์ออกมาเห็นว่าเป็นเชิงตะกอน
ครับ
แล้วก็เต็นท์ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ที่ว่ามีคนมากางเต็นท์สองเต็นท์
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีคือจุดที่เห็นรถเต็นท์สองเต็นท์เนี่ยเป็นเก้าอี้นั่ง
อะฮะ ครับ ไม่มี เหรอ
เป็นเก้าอี้นั่งพี่ป๋องเป็นเก้าอี้นั่งหกแถวอ่ะ1
เออๆ
2 3 4 5 6 หกแถว
ครับ
สองช่องอ่ะ
อืมๆๆเหรอครับ
เป็นเก้าอี้นั่งคือต่างจังหวัดคือเห็นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเก้าอี้แบบเหล็กตั้งขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นอ่ะ
เออๆ
แล้วก็เป็นแท่งปูนแล้วแล้วก็มีศาลา
ๆครับ
ด้านซ้ายมือจะเป็นศาลาแบบศาลาก่อไว้อะเหมือนในพระทำพิธีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
อื มๆๆ
เป็นศาลาอย่างนั้นอยู่
เออ ครับเฉลิมพลตอนที่เข้ามาทีแรกเนี่ยสังเกตไหมครับว่ารถมีไหม
เข้าง่าย
รถหมายถึงว่ารถ
ผมเป็นคนขับเองไม่คือถ้ารถลุยเนินรถลุยเลนรถขึ้นเนินรถติดลมเนี่ยคือมันวู้ดังเสียงดังขับเรียบเลยอันนี้ขับเข้ามาเรียบๆง่ายๆเลย
เออ ครับ อา ครับ คือรถเราอะมีแล้วรถ5คนนั้นน่ะเห็นไหม
ไม่มี
ไม่มี
นี่แปลกอย่างหนึ่งที่มานั่งคิดตอนทีหลังรถเขาไม่มี
เออ ถูกนี่ไงเมื่อกี้พี่ฟังอยู่เฮ้ย <tsk> สังเกตไหมว่ามีรถไหม
ไม่มีรถ
ไม่มีใช่ไหม
คือทีแรกก็คิดนะเฮ้ยเขาขับรถไปเที่ยวกันหรือเปล่า
อืม ครับ
เต็นท์ที่นอนสองเต็นท์ขับรถไปเที่ยวกันหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกนะพอหมดแสงปั๊บซิปเต็นท์รูดออกมาเลยซีด
อืม ครับ โอ้โฮ
เขารอจนหมดแสงอะพี่ป๋อง
เหรอครับ เออนี่คือเหตุการณ์ที่เจอมาจริงๆยืนยันกับพี่ว่าเจอจริงๆกับน้องๆอีก4 คนเหรอ
จริงๆด้วยความสัตย์จริงเลย จริงๆพี่ป๋อง เรียกน้องสี่คนมาคุยก็ได้
เออ ครับอือฮึนะครับ
จริงๆเลยคือล่าสุดนี่เอง
พอจะบอกได้ไหมเฉลิมพลว่าหลังจากที่น้องคนหนึ่งเนี่ยฝันว่ามีรถตู้เนี่ย ตกเขาแล้ว
ฮะ
ก็อาจจะมีคนเสียชีวิตไม่รู้อะเป็นไปได้มีการตามเช็กไหมครับว่าจริงๆแล้วมันมีจริงๆมันเคยมีอุบัติเหตุไม่ได้ตามใช่ไหม
ไม่ ได้ตามเช็คนะแต่ว่าคือถามชาวบ้านก็คือตรงเขาบอกของปางมาพาดเนี่ยก็หลุดกันบ่อย
อืม ครับ เหรอ
คือแล้วคือเราก็รู้ว่าตรงนั้นที่ป๋องนึกสภาพมันมาเป็นทางที่หักศอกโค้งไม่ใช่โค้งธรรมดานะโค้งหักศอกและเทลง
อืม ครับ อืม ครับ เหรอ
ครับคือมาเป็นเนินสุดท้ายของโค้งหักศอกที่จะเทลง
โอ้โฮ อื มๆๆๆ
และข้างล่างก็คือถนนอีกทีหนึ่งนั่นแหละที่พับอีกทีหนึ่งหักศอกที่พับอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม ครับ มันตรงนั้นต้องบอกว่าฟังก่อนว่าถ้าคนไหนเคยไปเนี่ยคงพอนึกภาพออกนะครับเส้นนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับโค้งหักศอกตลอดเวลาเป็นเหมือนรูปตัว
ครับ ใช่ใช่
S ครับนะครับมัน
ใช่เป็นเอสตลอดเวลา
จะพับไปพับมาพับไปพับมาอยู่เงี้ยตลอดเวลา
ใช่ใช่
เออๆๆแต่ว่าตรงจุดนี้คือชาวบ้านบอกว่าเป็นลานเอาไว้เผาศพ
ชาวบ้านไม่ต้องบอกพี่ป๋องก็รู้คือ
เห็นเลย
เชิงตะกอนอ่ะ
เป็นเชิงตะกอน
ชัดๆเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็มีศาลาแล้วก็มีที่นั่งอ่ะ
ครับ โอ้โฮ
เห็นกับตาเนี่ยแบบ
โอ
โอ้ตอนนั้นหายใจไม่ออกนะพี่ป๋องคือคนมันจะเป็นลมเหมือนคนจะช็อกอ่ะ
้ เออๆ โอ้นี่ตื่นเต้นมากเฉลิมพลนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เจอมากับลานกางเต็นท์นั่นเองนะครับเอาละครับขอบคุณมากเฉลิมพล
ครับผม ครับผมครับ ยินดีครับพี่ป๋องยินดีครับยินดีมาก
ครับผม และไงติดตามกันไปเรื่อยๆนะ
ก็ขอให้พี่ป๋องดังๆอย่างนี้ตลอดไปเนาะคิดถึงกัน
กราบขอบพระคุณคิดถึงกันครับ
ครับจะติดต่อกันครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นเรื่องเล่าจากคุณเฉลิมพลก็ฟังที่ฟังตั้งแต่เริ่มต้นคงจะรู้สึกเหมือนผมนะครับว่าเรื่องนี้ฟังแล้วตื่นเต้นฟังแล้วแบบขนลุกเลยอ่ะยิ่งตอนที่คุณเฉลิมพลบอกว่าพอลูดเต็นท์ลงแล้วก็สิ่งที่เห็นต่อหน้านี่มันทำให้ถึงขั้นแบบว่ามือไม้อ่อนเนี่ยผมนึกภาพตามแล้วแบบเอ้ยถ้าเป็นเราเราก็คงจะมีอาการแบบนั้นเช่นเดียวกัน
เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก